ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ 3 ราศี ฟ้าหลังฝนรวย ชีวิตเปลี่ยนเป็นรวย มั่งคั่งเงินทอง จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก ดวงการงาน ดวงชะตากำลังมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในไม่ช้า เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรรีบทำ เพราะหลังจากราหูย้าย จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย โชครับวาสนาเข้ามาพุ่งชน การเงินถือว่าเป็นเรื่องที่ชาวราศีนี้ยิ้มได้กว้าง เพราะจะมีรายได้ดี มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการทำมาหากินมากขึ้น ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ คุณและคนรักจะเหมือนเพื่อนที่คอยดูแลกัน หวานชื่น ส่วนคนโสด ช่วงนี้คนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้ดี อันดับ2 ชาวราศีมีน แสงแห่งความสำเร็จเริ่มมาเยือนในชีวิต ความก้าวหน้า ความสมหวังจะเริ่มทยอยเข้ามา แถมการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณยิ้มหน้าบานโดยอัตโนมัติ ส่วนการเงินมีเกณฑ์รวยขึ้นอีกระดับ ความรวยไม่เข้าใครออกใคร อยู่ดีๆ ก็มาแบบงงๆ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักอย่างมั่นคงอบอุ่น เหมือนอยู่ในเตาผิง แค่อยู่ใกล้ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์รักครั้งใหม่ โดยเริ่มต้นจากคนรู้จักจงกลายเป็นคนรู้ใจ 3. ชาวราศีสิงห์ ความเจริญรุ่งเรืองมาเยือนแล้ว ชาวราศีสิงห์ หน้าที่การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความก้าวหน้า หากคุณกำลังหางานอยู่ จะได้งานใหม่สมดั่งใจ และมีโอกาสที่ความสมหวังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้แค่รีบลงมือทำ และความตั้งใจนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด การเงินเรียกได้ว่าเป็นราศีที่รวยขึ้นแบบผิดหูผิดตา มีเกณฑ์มีรายได้ มีทรัพย์สิน และมีผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดวงความรักนั้น คนมีคู่ คู่รักจะอยู่เคียงข้างคุณ คอยอยู่กับคุณในสถานการณ์ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบรักแบบงงๆ อยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามารักแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ